โอเค เดี๋ยวเรารู้วิธีบังคับรถแล้ว เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยไปขับรถ เดี๋ยวจะพานักเรียนไปขับรถบนถนนกันเนาะ เดี๋ยวก็จะเรียนรู้กัน 2 เรื่องวันนี้ก็คือการเว้นระยะห่างจากคันหน้า แล้วก็การแซงนะ ก่อนอื่นเลยเราก็ ขึ้นมานั่งบนรถสตาร์ทรถให้เรียบร้อยเนาะ เหยียบเบรกไว้ตลอดเวลานะ แล้วก็คาดเข็มขัด ปรับเบาะให้พอดี กระจกหลังนะ กระจกมองหลังทั้ง 3 อันเนาะ ก็ดูให้เรียบร้อย ให้เรามองเห็นชัดเจน โอเค เราเหยียบเบรก เข้าเกียร์ D เข้าเกียร์ D แล้วก็ไปกัน โอเค พอดิ
สาม
โอเค ตอนนี้ก็จอดติดไฟแดงอยู่นะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้ามาที่ไฟแดงเนี้ย เราก็ขับมาเกียร์ D ถูกไหม เกียร์ D พอมาจอดติดไฟแดงปุ๊บ เราก็เหยียบเบรกค้างไว้ ซึ่งถ้าเราติดไฟแดงนานๆเนี่ย มันส่งผลไม่ดีต่อเกียร์ของเรา สิ่งที่ควรทำก็คือเปลี่ยนไปที่เกียร์ N นักเรียน เปลี่ยนไปที่เกียร์ N นะ แล้วก็เหยียบเบรกค้างไว้ แบบนี้ เกียร์มันจะได้ไม่ต้องทำงานหนัก นี่พอเขียวปุ๊บ เราก็เข้าเกียร์ D แล้วเราก็ปล่อยเบรก แล้วก็เหยียบคันเร่ง แล้วก็ไป เราเลี้ยวขวา เราก็เปิดไฟเลี้ยวขวาแบบนี้นะ โอเค
ไป
โอเค สำหรับการขับ เราควรจะเว้นระยะห่างจากคันหน้ากี่เมตรนะ อันนี้คือคำถาม แต่ว่าทางกฎหมายแล้วเนี่ย เขาไม่ได้กำหนดระบุนะ ว่าคุณควรเว้นระยะห่างจากคันหน้ากี่เมตร ตามหลักจริงๆ ก็ควรจะเว้นให้ได้ระยะห่างมากพอที่จะสามารถเบรกได้ทันโดยที่ไม่ชนคันหน้า เอาง่ายๆก็คือเขาไม่ได้ระบุว่าเราควรจะเว้นมากหรือเว้นน้อย เว้นกี่ช่วงคันเขาไม่บอกเลย เขาบอกแค่ว่าคุณควรเว้นระยะห่างให้คุณเบรกทันนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะขับเร็วหรือขับช้ายังไงอ่ะ คุณก็ต้องอยู่ห่างจากคันหน้าให้พอให้มีระยะเบรกให้ทันนะ โอเค โอเค นักเรียน ต่อมาจะเป็นการเร่งแซงนะ สมมุติว่าเราจะแซงคันข้างหน้านี้นะ หลักการก็คือก่อนอื่นเลย เรามองกระจกขวา ดูซิว่าเลนทางขวามือเราเนี่ยว่างไหมนะ เราก็เปิดไฟเลี้ยวขวา แล้วเราก็เร่งเครื่องนะ เร่งเครื่องแซงขึ้นมาปึ๊บ หลังจากที่เราแซงพ้นเขาไปแล้วนะ ให้เรารีบเข้าเลนซ้ายเหมือนเดิมเนาะ เพราะเลนขวาเราเอาไว้แซงอย่างเดียว เราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เราก็กลับเข้ามาแล้วแล้วเราก็ไปต่อ โอเคแบบนี้เลย